ขึ้นต่อกันแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวฝนที่ตกนะ
ได้แล้ววะ ได้แล้วก็ตูด
เริ่มอันนี้แล้วครับ
เอาคุยครับ
มันไฟเห็นทุกบัง
ของสางสวดก่อนเนาะบางทางซ้ายมือก่อน
สาม สองหนึ่งไป สามสองหนึ่งไป
สางสวดไหม อ่อน
ไม่สร้างสวดที่ไหนนอนเดี๋ยวสร้างสวด
เออ อ่อนอ่อน อ่อนหัวอยู่
หาง หางขวางดัดไปดัดมาโง่เลยเที่ยวอยู่บัด
เบ็ดขึ้นหนึ่งไหนตี
อืม
เนาะ
มันแหลนกลับขึ้นมากูเบิ่งเสียว่ะ
ว่าแตะบ่ขาดกะอันนี้เด้อ
เบาดี
ที่เด็ดแล้วครับแต่ละไข่แต่ละบังมือนี่
เบาๆเด้อสวดเอ้ยไฟไปบ่ได้เล่าบ่ยั่ง
ลอยขึ้นครับ มาย่อมกัน
นอนอย่างเดียวไหนเอาหัวแจง
บ่แม่นไฟข่อยบ่แม่นไฟข่อย
แลนลงมานั่นน่ะ
ไปสมินบ่
มันไฟสมินกับผู้ใดละเฮ็ดนั่นน่ะ
สร้างไหนเลยวะเตี้ย
เออ
ไอ้เขียวกันถึงก่อนนี่
กากสมินเฮ็ดของไฟบ่เป็นไหม
กัดเขียวกัดไปเลย
เป็นไก่น้ำเพิ่นมาหัน
เริ่มแจ้งแล้วหมุนได้แล้วครับ
อันไกลใส่
หมุนได้อยู่ได้
น้ำ ผู้เพิ่นมา
เผาออกหลายเหลือเกิน กระดาษเหลี่ยมกับบ่เหลือ เหลือแต่เถียดหัวกับเถียดดากกับหนวดกุ้ง
อืม บ่มีบ่มีความเหนียวปานใดติ
บ่เหนียวครับ
<laughs> แต่เดียมบ่เหนียว
เรื่องเท่านี้ครับ
อ่ะ
ได้เลยนะของไฟนี่
หกสิบ
นี่ของไฟเบิ่งกันนี่อยู่ทั้งหัวนี่
นี่เด้อพี่น้องบังไฟ
นี่ครับตั้มๆนี่
เลียงลงมานะครับนี่
ยังคือเนื้อเนี่ยใส่หม้ออยู่บ่
อืมบังไฟโอ้เป็นสั่น
ไม่ยังยังไงยักเดียวหัวกับ
เออเดี๋ยวแต่หัวครับวันนี้
เผาคักหลายแต่บ่เผาสิลงดีครับ
เอาเบิดเลยนี่นี่นี่พี่น้องเด้อใกล้ๆครับบังไฟลงใกล้ครับกล้องนี่ นี่
เตะลัดไปมิน
เอ๊ะตึมเห็นความบาดครับ
นาทีสามสิบ
โอ้ เก้าสิบ
ตอนไหนก่อนเนี่ย
เก้าสิบ
บอก
นาทีสามสิบวิ
เวลาปล่อยเลยครับ
ของพานองค์เนาะทางขวามือนะครับบางทางขวามือ ฐานสอง โอ้จำเลยบัน
สุดยอดของการเดินทาง
พานองค์เด้อครับนี่ ลำจากสิงห์ภาคเสียวครับสูตรหางไฟน้ำผ้าบีเบิ้งเขาหางแล้วนะครับมือนั่น
ก็อยากบอกนะครับว่าเขาชี้ฟ้าออกมาแล้วเห็นชัดเจน
เดี๋ยวจะเอาสูตรจ้องฟ้าเด้อพี่
โอ้เบาได้
ฮะ สูตรจ้องฟ้าป่ะ <laughs>
อ้าวเรียนเป็นวง บ่กวางวันไหนครับว่าสองว่า
จำฟ้าเลยครับพี่น้องเด้อ
บ่ไกลบ่ นี่เริ่มเป็นเริ่มเป็นไดเอาหัวหวีบองไงเราหัวตีวัดตีมันเบียงไหมครับ
ทำเก้าบ่
ลงดีอยู่นะมองไฟนะแต่ว่าอย่างนี้อยู่ฝาขาวพุ่นครับก็เล่นเขาฝาขาวใหญ่ๆนั่น นั่นอยู่กลางฝาขาวใหญ่ๆนั่น เบาสูง
เอา
นี่ครับแลนลงมาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันนี่เลี้ยวทางกอไผ่ครับอยู่ทางกอไผ่พี่ทางหน้าพญฤทธิ์นั่น นี่ครับนี่ชัดเจนอยู่ฝ่าเขามาฝ่ากลุ่มใหญ่ๆนั่นครับออกมาฝ่าแจ้งแจ้งบ่แจ้งดอกอีหยังว่าฟ้าฟ้าจางๆ
มันกระจางเหมือนเลี้ยวไปหมดได้กันไร
แมนครับมันผืนเดียวก็บอกว่าถือ เบาครับมัน
ภาคไปเลยภาคไปเลย
เบาเยอะผากเลยครับผากเลย
ขามเบิดเลยครับที่หนึ่งนั่นอยังนี่
ผากให้กล่องฟังน้ำรถ ครับ
เท่าไดหรอครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แตะแปดแล้วครับแปดสิบแล้ว
โอ้ยแปดสิบกับร้อยสามร้อยสี่นั่นละ เอาอันย่องเนี้ยกะตีลังกากว้างๆนะครับเขาฟ้าไอ้ข้างๆฝาขาวนั่นกำลังหอดฝาขาวดังๆนั่นแหมอยู่ข้างฝั่งซ้ายครับ
อืม
นี่ครับนี่
ลอยพันครับลอยแล้ว
ไก่นะครับเบิ้งเบิ้งสาพญายหยังก่อยพุ่นไก่ได้นี่บ้างนี่
ให้เฮียบักตา
เออสาพญายวันจันทร์เนี่ยมันสร้างตาพุ่นครับอ่ะ นี่ครับนี่เขาฟ้าแจ้งแจ้งรุดออกมาเป็นฝาฟ้าอันจางๆกันน่ะกับผืนเดียวอีกละ ชัดเจนครับมัน เออฝาก้อนดำๆออกมาฝาฟ้า
ลอยเศร้าครับ
มันลอยสามลอยสี่นะครับฝาควงควงกันดำๆไอ้ ฟ้าฟ้าควงควงนั่น แต่เขาฝาขาดเงาๆขาวๆแจ้งแจ้งยังชัดเจน
ร้อยสี่สิบละติ
ห่างกกอยู่ข้านี่ลุงเขียวนี่ ชัดเจนแล้วครับ
สี่สิบ
เอาเวียดเติม
สี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม